ตำรวจสน.ชนะสงครามเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางเข้าไปตรวจสอบเหตุชายถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณตรงข้ามวัดบวรนิเวศราชวรวิหารถนนบวรนิเวศเขตพระนครช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับก็ที่เกิดเหตุพบชายนอนบาดเจ็บอยู่บริเวณเกาะกลางถนนหน้าวัดบวร ตามร่างกายไปเจอบาดแผลถูกยิงด้วยปืนบริเวณลำตัวแล้วก็หัวไหล่ขวาก่อนเจ้าหน้าที่จะช่วยกันทำ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ว่าผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาในที่เกิดเหตุนะครับ ต่อมาชุดสืบสวนได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุไปพบชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์สีแดง หมายเลขทะเบียนแปดสี่ห้านี่ครับคันนี้
อืม
สวมเสื้อสีเทาแขนสั้น กางเกงยีนสวมหมวกกันน็อกแล้วก็สะพายกระเป๋าคาดหน้าอกที่คาดว่าน่าจะซุกซ่อนอาวุธปืนไว้ภายในไปจอดที่ฝั่งตรงข้ามจุดที่ผู้เสียชีวิตลงจากรถบัส ก่อนที่เขาจะเดินข้ามถนนแล้วก็ใช้ปืนยิงผู้เสียชีวิตไปสองนัดแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปใช้เส้นทางถนนพระสุเมนซึ่งทางฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวนะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตเป็นชาวกัมพูชาสัญชาติฝรั่งเศสแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เดินทางด้วยรถบัสมาจากเมืองเสียมราชประเทศกัมพูชามาจากเสียมเรียบนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยาชาวฝรั่งเศสแล้วก็ญาติชาวกัมพูชาแล้วก็มาลงรถบริเวณที่เกิดเหตุพอลงรถมาปุ๊บผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็ยิงเลยนะครับ